สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครั้งที่ 2/2568 วันที่ 9 ธันวาคม ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานการประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครั้งที่ 2/2568 โดยมีนายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้อำนวยการกลุ่มศูนย์ส่วนกลางเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมบรรจงชูสกุลชาติชั้น 6 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในส่วนของผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเข้าร่วมประชุมผ่านระบบ Zoom Workplace สำหรับสาระสำคัญของการประชุมในครั้งนี้ กล่าวถึงการขับเคลื่อนงานในช่วงเวลาที่ผ่านมา นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม โดยดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านการบริหารจัดการบุคลากร ในการเลื่อนวิทยาฐานะ การกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติการย้ายพนักงานราชการ กรณีย้ายข้ามสถานศึกษาในหน่วยงานการศึกษาเดียวกัน และเตรียมจัดสรรตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 115 อัตรา เพื่อทดแทนอัตราผู้เกษียณอายุราชการ การโอนเงินจัดสรรงบประมาณ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำชับ ให้การโอนเงินจัดสรรงบประมาณลงสู่พื้นที่จะต้องเป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่กรมบัญชีกลางกำหนด ด้านการขับเคลื่อนงานตามจุดเน้น Quick Win ได้มีการปรับค่าใช้จ่ายรายหัวของนักศึกษาสกร.ให้เทียบเท่ากับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นเตรียมเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป ในส่วนของการสอบเทียบ Fast Track ม.ปลาย โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 10,000 คน ต่อการสอบ 6 ครั้ง ซึ่งคาดว่าจะจัดสอบในระหว่างวันที่ 25-26 เมษายน 2569 ด้านการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านหน้าที่พลเมืองและประชาธิปไตย ให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ขณะนี้หลักสูตรการจัดอบรมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย และกำลังดำเนินการจัดอบรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาหลักสูตรอาชีพ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำชับ ให้แต่ละพื้นที่พัฒนาหลักสูตรอาชีพให้สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ โดยขณะนี้มีหลักสูตรอาชีพที่ได้รับการรับรองจำนวน 10 หลักสูตร ที่ผู้เรียนสามารถเรียนเพื่อเก็บสะสมในธนาคารหน่วยกิตเครดิตแบงก์ได้ ในส่วนของการร่วมมือกับภาคีเครือข่าย อาทิสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพหรือสคช เพื่อยกระดับคุณภาพด้านการศึกษา ทักษะอาชีพและคุณภาพชีวิต พร้อมทั้งสานต่อไทยคม เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงความรู้ได้ในทุกที่ พร้อมกันนี้อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เน้นย้ำถึงการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เกี่ยวกับการสืบสานภูมิปัญญาขนมไทย Sweet Heritage โดยเสนอแนะให้ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นสถานที่สำหรับเผยแพร่ภูมิปัญญาขนมไทย ผ่านการจัดนิทรรศการขนมไทยพื้นถิ่นของสกร.แต่ละพื้นที่ตามนโยบาย Sweet Heritage ขนมไทยโบราณซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่น จะคงอยู่ by สกร.ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการจัดแสดงนิทรรศการได้ในเดือนมกราคม 2569 และได้กล่าวชื่นชมการทำงานของทีมจิตอาสาสกร.ทุกจังหวัดที่พร้อมใจกันช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเต็มกำลัง ทั้งนี้การเปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ผ่านทางบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยสกร.มียอดเงินบริจาคจำนวนทั้งสิ้น 815,000 บาท โดยจะนำเงินบริจาคดังกล่าวไปช่วยเหลือในการจัดตั้งโรงครัว แพ็คถุงยังชีพ จัดหาอุปกรณ์ซ่อมสร้าง ล้างใหม่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สตูล สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสต่อไป